สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมแอปเปิลครับ สายพันธุ์นี้จะเป็นแกรนสมิธยืมแกรนสมิธเอาพูดง่ายๆพูดยาก นะครับแกรนสมิธก็ดูไม่ยากครับ สายพันธุ์แกรนสมิธเป็นลูกเขียวๆครับนู่นแหละประมาณ พฤศจิกาหรือว่าตุลานะครับ สิ้นเดือนตุลาเราก็จะทำการเก็บนะครับ ดูครับนี่จะเป็นจุดขาวๆนะครับ จุดขาวๆใหญ่ๆ นี่คือสายพันธุ์แกรนสมิธ ลูกก็ลูกใหญ่ครับ ประมาณลูก เท่าเกือบมะพร้าวน้ำหอม กะลามะพร้าวน้ำหอมลูกใหญ่มาก ดูครับนี่ ถ้าเป็นแบบนี้เอาไปตำครับ อร่อย อร่อย แกนสมิธ ต้นนี้เตี้ยเองครับ เยอะมาก เยอะมาก นู่นยาวไปถึงนู่นครับ ยาวมาก ใหญ่มาก สวนนี้ เน้นความยาวครับผม ปลูกระยะก็ประมาณ3 เมตร นะครับ นี่อันนี้ยังไม่ดีรุนครับผม ยังไม่คัดเลือกลูกนะครับ นี่เยอะเกินไป ไม่ผ่านครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสายพันธุ์อื่นครับ สายพันธุ์ใหม่ๆ พันธุ์นี้ก็จะเป็นสายพันธุ์สปาร์กิ้งนะครับท่านผู้ชม จะออกเทาๆสักหน่อย สปาร์กิ้ง ดูครับจะเป็นลายครับ ลวดลาย น่ากลัวมาก ลวดลายแล้ว สปาร์กิ้ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นแกนสมิธ ดูต้นนี้สมบูรณ์ครับผม ดกมาก อันนี้ก็จะเป็นโรคครับ ปกติก็จะปิดทิ้ง นี่ ปลูกสลับกันนะครับท่านผู้ชม เพื่อผสมเกสรนะครับ แต่ละสายพันธุ์ มันก็จะได้ลูกดกและก็มีจุกที่แน่นหนานะครับ ไม่ปิดไม่ร่วงนะครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์เหลืองนะครับ yellow สายพันธุ์ yellow นะครับ ผิวสวยมากพันธุ์นี้ ดูครับท่านผู้ชมผิวเรียบครับ ผิวเนียนครับผม ลักษณะผิว พันธุ์นี้เป็นสีเหลืองนะครับ อาจจะ Yellow Golden King ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าสักหน่อยก็จะสุกแล้ว กำลังเข้าสี นี่ก็จะผิวเนียนนะครับ ดูลักษณะแล้วความดกก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ดกมากๆต้นนี้ ว้าว สีผิวก็สวยครับ ต้นนี้ก็จะเป็นสปาร์กิ้งครับ ก็ดกเหมือนกัน ดกแต่ว่ายังลูกยังไม่ใหญ่ครับผม ลูกยังไม่ใหญ่ ยังไม่ได้ขนาดนะครับ อีกประมาณเดือนนึง สายพันธุ์นี้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูสายพันธุ์อื่นต่อ ในขณะเดินก็เดินผ่านไปครับผม เดินผ่านก็จะมี ขนาดต้นแล้วก็ต้นใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่สูงนะครับ ความดกก็ดกมาก นี่ฝั่งนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน ยังไม่ทำการคัดเลือกลูกนะครับเนี่ย โอ้ความดก ก็สุดยอดเหมือนกัน ไม่ใช่เล่นเหมือนกัน อันนี้ ขนาดเดินนะครับ นี่ก็สปาร์กิ้ง ดูครับตูดมัน ตูดก็ จะนูนๆออกมายาวๆออกมา เดี๋ยวชิมก่อน ดกมาก เป็นสายพันธุ์กะลานะครับ สายพันธุ์กะลาหรือว่ากะลานะครับท่านผู้ชมดูครับ ลักษณะลูก ก็จะมีการเก็บไปแล้วนะครับ ไปแล้ว นี่ก็จะเป็น ขีดเป็นขีดแบบนี้ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์กะลา เป็นขีดเป็นขีดครับผม ถ้าชมคลิปได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับผม มาดูต้นนี้ครับท่านผู้ชม ต้นเล็กๆเองครับ สูงก็ประมาณ2เมตร 2 เมตรนะครับ แต่ก็ลูกเต็มเลยครับ ไม่ต่ำกว่า100ครับผม ไม่ต่ำกว่า100ลูก ดกมากๆ ดูต้นใหม่ก่อน นี่ก็ สูง2เมตร ลูกนี้ก็ไม่ต่ำกว่า200ลูก ไม่ต่ำกว่า200ลูกนะครับต้นนี้ ตัวเล็กๆเองครับ แต่ลูกเต็มคอครับผม พันธุ์นี้ก็ดกเหมือนกัน สายพันธุ์เหลืองนะครับแถวนี้จะเป็นสายพันธุ์เหลืองปลูกสลับซับแซมกัน เพื่อผสมเกสรนะครับโอเค เดี๋ยวเดินทางในต่อมา ใกล้ได้เวลาแล้ว ทำงานต่อลุยต่อครับ โอเค ถ้าใครชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามมาด้วยนะครับผม ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรจากลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ